สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่องนะครับ พังน้องฝ้ายนะครับผม ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางน้องฝ้ายด้วยนะครับ วันนี้นะครับ มาดูแม่ควานพาน้องฝ้ายกลับบ้านนะครับ ออกมาจากป่านะครับ วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ น้องฝ้ายก็เล่นเฉอะแฉะเลยนะครับ แม่ควานก็เลยไม่กล้าขี่นะครับ จะเล่นน้ำครับ โอ้ สงสัยจะกินน้ำ หิวน้ำ ไป ไปกินน้ำอยู่บ้านเลยน้องฝ้าย ตัวเปื้อนขี้โคลนเลยครับ เดินตามแม่ควานต้อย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 ไปแล้ว เพิ่งออกจากป่าครับ เอาออกจากป่าฝนตกด้วยนะครับ เป็นขี้ตมเต็มตัวเลยนะครับ ไป ฝ้ายสงสัยหิวน้ำ อยากกินน้ำแล้วน้องฝ้าย แมงหวี่เต็มเลยครับ จะกินหญ้าเขาฝ้าย เฮ้ย เย้เนาะ กินหญ้าเขา เห็นแต่ตูดครับ เดินตามแม่ควานไปต้อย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 แล้วนะครับ สงสัยหิวน้ำนะ ตามน้องฝ้ายเนี่ยจะไปกินน้ำอยู่ที่บ้านนะครับ ให้ไปกินน้ำอยู่บ้าน ไปเอ้ย ดู ไปกินหญ้าอยู่บ้านปะ เนี่ยเหยียบของเขานั่น โอ้ เดินยังไงเหรอ ยายมา มา มา รอ ไปเอ้ย มาเร็ว
ดู ยกมือขึ้น มายกมือ ยกมือ จึ๊บจึ๊บ
มาแล้วครับพังน้องฝ้ายนะครับอเมริกาขี่นะครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วเขาเล่นขี้ตมนะครับเต็มเลยนะครับอาบน้ำอยู่บ้าน
ไหนวะ โอ้โหพี่วันคุกคิดตก
ในกำไรเดินจูงหูมาเลยนะครับ <laughs> แม่กำไรก็ยะมึนๆหน่อยครับไม่ค่อยกลัวแม่ควานครับซ้ายขวาบ้างครับล้วงนะครับกินหญ้าข้างทางนะครับ
อีกมันน้อยเกิน มันน้อยเกินไป
น้องฝ้ายเลจะกินหญ้าข้างทางอย่างเดียวเลยนะครับ
มันน้อยเกินไปมันน้อยเกินไปอะไรกันไม่มีเงินใช่ไหมคะ อ๋อ
มาลีดูครับสภาพไปอาบน้ำ โอ้ขี้โคลนเต็มเลย
คิดว่าจะเป็นไอติมรสช็อกโกแลตไปแล้ว
ไปกินน้ำเลยไป เออ ตามน้ำมากินน้ำก่อนเลย เออ ไปแล้วไฟแล้ว เออ ไป ฮอปดิฮอป เออดูดิ เทะมาเลยดูดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปเฮ้ย ไป เออ กินน้ำเลย ไปประจำตำแหน่งที่เลย ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เกิดหมอกข้าม น้ำไหลเบาหรือเปล่านี่
ไหนตัวบิสกัน